วัดอ้อน้อย อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เกิดขึ้นจากดำริของหลวงปู่พุทธอิสระ เนื่องจากในระยะแรกที่หลวงปู่ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดคลองเตยใน ได้มีอุบาสกอุบาสิกา มีความศรัทธาพากันมาฟังธรรมจากหลวงปู่เป็นจำนวนมาก แต่สถานที่มีค่อนข้างจำกัด รวมไปถึงการบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุสามเณรภาคฤดูร้อนแต่ละครั้ง หลวงปู่ต้องแสวงหาวัดและพระอุโบสถเพื่อทำสังฆกรรมและเพื่อให้เป็นสถานที่สำหรับทุกคนที่มาปฏิบัติธรรมและทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว เมื่ออุบาสิกาทองห่อวิสุทธิผล ซึ่งรู้จักคุ้นเคยและเลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่ได้ทราบปัญหาและดำริของหลวงปู่ ประจวบกับที่โยมบิดาของหลวงปู่สามารถหาที่ดินได้หนึ่งแปลงประมาณ ยี่สิบ ไร่ อยู่ในเขตตำบลห้วยขวาง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม อุบาสิกาจึงได้บริจาคซื้อที่ดินดังกล่าว เนื่องจากที่ดินแห่งนี้มีสภาพเป็นที่ลุ่มน้ำขังลึกซึ่งเป็นส่วนใหญ่ มีที่ดอนอยู่เพียงเล็กน้อย ในระยะแรกของการก่อสร้าง หลวงปู่พร้อมด้วยพระสองรูปและเณรอีกสามรูป ได้มุ่งมั่นช่วยกันสร้างสำนักสงฆ์ธรรมอิสระอย่างหามรุ่งหามค่ำ ท่านได้ปลูกต้นไม้จนเกือบเต็มพื้นที่ สำนักสงฆ์ธรรมอิสระได้รับพระราชทานวิสุงคามาวสีมา ยกฐานะขึ้นเป็นวัดชื่อวัดอ้อน้อยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ต่อมาได้มีคณะศิษยานุศิษย์และอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่ได้ร่วมกันบริจาคเงินซื้อที่ดินเพิ่มขยายออกไปอีกเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนี้วัดอ้อน้อยมีเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยไร่ มีโบสถ์และศาลาตลอดจนสิ่งก่อสร้างอื่นๆที่สร้างขึ้นอย่างสวยงามได้สัดส่วนสอดคล้องกับธรรมชาติ ทุกสถานที่ในวัดสะท้อนถึงความประหยัดแต่เต็มไปด้วยประโยชน์สูงสุดสมกับที่ท่านได้พิจารณาเห็นว่าจังหวัดนครปฐมเป็นดินแดนที่พระพุทธศาสนาเข้ามาประดิษฐานเป็นแห่งแรกในดินแดนสุวรรณภูมิ หลวงปู่พุทธอิสระหรือพระสุวิธรรมธีโรเป็นชาวกรุงเทพโดยกำเนิด ท่านถือกำเนิดเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โยมบิดาชื่อนายชมพู โยมมารดาชื่อนางอัมพร นามสกุลทองประเสริฐ การศึกษาของท่านในทางโลกนั้นเรียนไม่จบชั้นประถมปีที่สี่ ส่วนการศึกษาทางธรรมนั้นจบชั้นนักธรรมเอก ท่านเริ่มบวชเรียนครั้งแรกเมื่ออายุได้ยี่สิบปีโดยบวชที่วัดคลองเตยใน เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร ท่านบวชได้เพียงพรรษาเดียวก็สึกออกมารับใช้ชาติโดยการเป็นทหารสองปี หลังจากเสร็จภารกิจรับใช้ชาติแล้วท่านก็กลับมาบวชที่วัดคลองเตยในอีกครั้ง และได้รับฉายาว่าธรรมธีโรซึ่งแปลว่าปราชญ์ทางธรรม ช่วงที่ท่านอยู่ที่วัดคลองเตยในมีญาติโยมมากมายมาฟังการแสดงธรรมของท่าน จนครั้งหนึ่งท่านได้เดินทางไปแสดงธรรมที่วัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานี การแสดงธรรมในครั้งนั้นจับใจผู้ที่มาฟังธรรมเป็นอย่างมาก จนต่างก็ไม่คิดว่าพระหนุ่มที่มีพรรษาไม่มากจะแสดงธรรมได้ดีถึงเพียงนี้ ซึ่งน่าจะเป็นพระที่มีอาวุโสมากกว่า และนับตั้งแต่นั้นมาจึงเรียกท่านว่าหลวงปู่และเรียกต่อๆกันมาอย่างนี้จวบจนกระทั่งปัจจุบัน เคยมีคนถามหลวงปู่ว่าทำไมหลวงปู่จึงยังดูหนุ่มแต่คนจึงเรียกหลวงปู่ ท่านมักจะตอบตามสุภาษิตโบราณว่า คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโต หลวงปู่อยู่วัดคลองเตยในประมาณหกปีก็ได้มาสร้างวัดที่ตำบลห้วยขวางจังหวัดนครปฐมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง วัดได้สร้างเสร็จภายในเวลาสามปีและเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยท่านก็ให้พระลูกวัดเป็นผู้ดูแลวัด ส่วนตัวท่านได้ออกธุดงค์เพื่อฝึกฝนและปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังเป็นเวลากว่าห้าปี หลวงปู่กลับมาปกครองวัดอ้อน้อยอีกครั้งเมื่อได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ท่านได้ทำนุบำรุงวัดเรื่อยมา จนต่อมาเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลห้วยขวางแทนเจ้าคณะเก่าที่มรณภาพไป หลังจากนั้นเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลวงปู่ได้ยื่นหนังสือลาออกจากทุกตำแหน่งอย่างเป็นทางการกับเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม โดยหลวงปู่กล่าวว่าที่ผ่านมามันก็เป็นความรู้สึกค้างคาในใจว่าเราทำงานไม่ได้หวังที่จะได้อะไรแต่เราทำงานเพื่อเป็นพุทธบูชาด้วยความศรัทธาในพระธรรมวินัยและอุดมการณ์ของศาสนา ในปัจจุบันนี้หลวงปู่พุทธอิสระไม่มีตำแหน่งใดๆในคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐม หลวงปู่พุทธอิสระได้ดำริและริเริ่มโครงการต่างๆมากมายที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาตั้งแต่อยู่ที่วัดคลองเตยในจวบจนกระทั่งเมื่อมาอยู่ที่วัดอ้อน้อยดังนี้ หลวงปู่พุทธอิสระเป็นพระที่มีปฏิปทางดงามยิ่ง เป็นที่เคารพศรัทธาอย่างสูงสำหรับลูกหลานศิษยานุศิษย์และประชาชนทั่วไป มีผู้ถามอยู่เสมอว่าพุทธอิสระแปลว่าอะไร หลวงปู่ได้ให้ความหมายว่าพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อิสระแปลว่าเมื่อรู้ตื่นเบิกบานย่อมมีเสรีภาพ อิสระต่อตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรส กายถูกต้องสัมผัส ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ไม่ทำอารมณ์ให้เป็นอะไรเพราะเรามีธรรมะในหัวใจย่อมอิสระกับทุกเรื่องที่พบพานเจอเจอและเห็น คำสอนของท่านเป็นธรรมะที่ง่ายแต่ลึกซึ้งและสามารถนำไปปฏิบัติจริงได้ด้วยวิธีการสอนที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งทำให้ผู้ฟังเกิดความเห็นที่ถูกต้องและกระจ่างชัด ท่านจึงเป็นปูชนียาจารย์ที่มหาชนเคารพศรัทธายิ่ง
โอกาสนี้นะคะลูกหลานทั้งหลายนะคะและญาติธรรมทั้งหลายก็กราบอาราธนานะคะพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะได้โปรดขึ้นสู่เวทีนะคะแล้วก็มีเมตตาได้โปรดแสดงธรรมให้กับญาติธรรมทุกท่านกราบอาราธนานิมนต์เจ้าค่ะ เรียนเชิญทุกท่านได้โปรดยืนขึ้นค่ะ การเรียนเชิญพวกเราน้อมนมัสการหลวงปู่พร้อมกันค่ะกราบ กราบ